ฉันเหรอ ฉันกำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับคุกกี้อยู่ การวิจัยของฉันมันก็เข้าใจยากจริงๆนั่นแหละ ทฤษฎีแสนซับซ้อนในการสร้างคุกกี้นั่น ไม่ว่าต้องทำยังไงก็จะรู้ให้ได้ เพื่อให้ผงแห่งชีวิตแทรกซึมเข้าไปในแป้งได้อย่างทั่วถึง นี่จะต้องเป็นสุดยอดการวิจัยในชีวิตของฉันแน่นอน ฮ่าฮ่า ถึงเวลาทำแป้งแล้ว เดี๋ยวเอาใส่แป้งของฉันให้เอง ตั้งสมาธิทำการวิจัยดีกว่า เอา ฮึบๆกันหน่อย วันที่จะสร้างคุกกี้สุดสมบูรณ์แบบออกมาได้ มันอยู่อีกไม่ไกลแล้ว
มาเล่นกับข้าเถอะนะ
บางทีฉันก็อยากรู้ส่วนผสมของฉันนะ ถ้าวันไหนฉันสามารถทดลองได้ มันก็คงจะดีไม่น้อยเลย แต่ถ้าเป็นงั้นก็คงจะไม่สามารถทำการวิจัยได้ ใช่ไหมล่ะ คุกกี้รัน คิงดอม